ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ปลูกเสกด้วยขรัวโตหรือท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังนะครับ ปลูกเสกในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบนะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของ ชาวบ้านนะครับวันนี้จากชาวบ้านที่สวยครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของชาวบ้านที่สวยงามมากครับสวยงามมากครับ ครับเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของชาวบ้านที่สวยงามที่ผมคัดออกมาครับสวยงามมากครับแล้วก็พระพิมพ์นี้ครับแล้วต่อมาก็ยุคปลายนะครับยุคปลายก็ได้เอาบล็อกแม่พิมพ์นี้ครับ ช่างหลวงก็ได้นำเอาบล็อกแม่พิมพ์นี้ไปต่อยอด แกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่แล้วสุแล้วก็ออกมาสวยมากกว่านี้อีกครับสวยมากกว่านี้อีกครับนะครับพระพิมพ์นี้ก็เรียกพระพิมพ์ใหญ่นะครับพระพิมพ์ใหญ่สวยงามมากครับ พระนี้ก็ ก็ส่วนผสมของพระนี้นะครับก็คือมีมี ข้าวสุกนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับกล้วยแล้วปูนภูเขาปูนขาวนะครับสร้างสองสามเก้าศูนย์นี่เป็นปูนขาวปูนขาวปูนภูเขามาตำมาโขกคลุกเคล้ากับข้าวสุกกับกล้วยนะครับกล้วยนะครับแล้วก็มีน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวแล้วครับนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของ อ่าผงวิเศษของท่านครับช็อกเหลืองผงช็อกเหลืองผงวิเศษนะครับคือผสมในเนื้อพระเลยนะครับโรยผสมในเนื้อพระแล้วก็ได้นำ ได้ธาตุกายสิทธิ์นะครับผสมด้วยนะครับแล้วก็มีผงพุทธคุณของท่านครับผงปัทมังพุทธสิงเหผงมหาราชผงพุทธคุณของท่านนะครับได้นำเป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็ พอกดลงในแม่พิมพ์เสร็จนะครับแล้วก็เอามาคลุกด้วยผงแป้งกระจะจันครับผงแป้งกระจะจันผงวิเศษอีกทีนะครับเป็นพระที่พิมพ์ที่สวยนะครับพิมพ์นี้สมัยมายุคหลังนี้เขาก็มาเรียกกันพิมพ์ พิมพ์อ่าอะไรนะพิมพ์ลุงกำนันนะครับที่เขาเรียกเรียกกันนะครับสวยงามนะครับนี่คือพิมพ์ยุคต้นนะครับ ยุคต้นยุคปลายไม่เหมือนกันนะครับนี่คือยุคต้นนะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์สวยตั้งแต่ยุคต้นแล้วนะครับคือบอกว่าพิมพ์ยุคต้นอ่ะสวยเยอะนะครับพวกเพราะท่านไม่เคยเห็นนะครับ พระพิมพ์ยุคต้นสวยแล้วเขาเลือกเอาบล็อกแม่พิมพ์ยุคต้นมามาต่อยอดเป็นยุคปลายกันนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ ดูภาพรวมครับผ้านี้จะบางมากครับบางเฉียบเลยครับดูครับ มีความบางมากครับบางครับบางจนแอนเลยครับเนี่ยบางมากครับบางบอกว่าสมเด็จนางสมสมเด็จบางนางหนานะครับเนี่ยคือยุคต้นๆจะบางมากครับบางมากนะครับ เนี่ยบางมากครับดูเนื้อในครับเห็นไหมครับข้างในเนี่ยนี่ข้างผนังในครับไหมครับคือแทบจะลุกทุบด้านนี้เลยครับคือบางมากครับนี่ครับสมเด็จยุคต้นนะครับ พระสมเด็จยุคต้นสร้างสองสามเก้าศูนย์ปลุกเสกด้วยขรัวโตนะครับตอนนั้นขรัวโตท่านมีอายุ หกสิบ ปีนะครับนะครับสองสามเก้าศูนย์พระนี่ก็สร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามครับเป็นใช้ปูนครับปูนเขาปูนขาวครับปูนภูเขาขาวมาตำนะครับนะครับดูครับแคลไซต์จะจะไม่เหมือนปูนเปลือกหอยนะครับแคลไซต์ขึ้นไม่เหมือนกันนะครับนะครับดูครับแล้วก็โรยด้วย ผงแป้งแล้วก็มาคลุกด้วยแป้งกระเจี๊ยจันทร์นะครับไหมครับเป็นคราบๆนะครับติดอยู่นะครับนะครับคือพระนี่ไม่ผ่านการใช้นะครับนี่เราก็เอาในพิพิธภัณฑ์ในกล่องพิพิธภัณฑ์ในส่วนหนึ่งเอาออกมามาให้ทุกท่านได้เรียนรู้ศึกษานะครับนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็เอาออกมาส่วนหนึ่งถ้ามีอีกแล้วก็ถ้าเจออีกถ้าเราไปเดินเจอแล้วก็เอาอีกครับเพราะพระพวกนี้ไม่มีใครรู้จักนะครับไม่มีใครรู้จักนะครับไม่รู้จักนะครับเพราะว่าพระนี้นอกสายตาเซียนนะครับ คือเขาไม่เข้าใจเขาไม่เรียนรู้เขายังไม่เข้าไปถึงท่านก็บอกว่าไงพระของท่านนะครับ พระของท่านมีบุญวาสนาจะได้ครอบครองของท่านนะครับคือบอกว่าท่านบอกว่าสิ่งใดที่โยมยังมองไม่เห็นอย่าคิดว่าไม่มีถ้าโยมยังเข้าไม่ถึงสิ่งนั้นองค์พระสัพพัญญูก็ไม่ได้ไปไหนให้โยมนึกให้ลึกถึงท่านอย่างเดียวนะครับคือพระของท่านนี่มีความสวยงามมากครับนะครับดูครับ มีความนี่คือพระปูนครับเขาก็บอกก็ในหลายๆตำราก็เขียนไว้ว่าพระในยุคสร้างสองสามเก้าศูนย์ยุคต้นนะครับจะเน้นปูนขาวครับจะแกะปูนขาวนะครับนี่ครับนี่คือแกะปูนขาวนะครับผสมด้วย น้ำน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับพวก ที่ทำให้พระ จับตัวได้ครับเขานะครับมีจับตัวให้นะครับแล้วก็ดูครับพิมพ์นี้ถ้าใครคนเล่นพระไม่ถึงก็นึกว่าเป็นพระยุคปลายของหลวงวิจารณ์นะครับเห็นไหมครับนี่ครับถึงบอกว่าพระยุคต้นนะมีทั้งสวยและไม่สวยแล้วพิมพ์เพราะชาวบ้านมีแกะพระพิมพ์สวยอีกหลายหลายท่านนะครับนะครับแล้วต่อมาคนที่แกะพระในยุคนั้นนะครับท่านก็ได้มาอาจจะมีเป็นได้มาเลื่อนเลื่อนมาเป็นช่างหลวงอาจจะมีนะครับเพราะว่าผมเห็นแล้วพิมพ์ต่อเนื่องกันมีหลายพิมพ์ต่อเนื่องกันครับนะครับ สวยงามครับเพราะตอนแรกๆดูต้นๆก็ยังเพราะพระ วัดระฆังยังเป็นพระเป็นวัดบางบางบางวัดใหญ่อยู่เลยครับนะครับ แล้วหลายๆท่านที่เป็นเป็นเป็นช่างมีฝีมือก็ได้เข้ามา แกะแม่พิมพ์ให้นะครับสมัยนั้นครับแล้วต่อมาอาจจะ มีชื่อเสียงแล้วก็ อาจจะมี ได้เข้าไป เป็นช่างหลวงเป็นช่างแกะแม่พิมพ์ก็ได้อาจจะเป็นไปได้นะครับได้เลื่อนได้เลื่อนนะครับถือว่าได้เลื่อนมีมีความสามารถมีฝีมือนะครับเพราะสมัยก่อนคนไหนที่มีฝีมือก็ได้เข้าไปไปเป็นช่างหลวงนะครับไปได้ได้เข้าไปกินเงินเบี้ยเงินบัตรนะสมัยก่อนนะครับนะครับ สวยงามไหมครับ สวยงามนะครับ ดูครับสวยพิมพ์นี้สวยชัดเจนมากครับเนี่ยตามตำรานะครับตามตำรานะครับเนี่ยตามตำราเลยครับ เนี่ยพิมพ์นี้สวยครับสวยงามตามตำรานะครับ สวยงามครับ ครับท่านดูไว้นะครับพระนี้เราได้แบ่งออกมาจากพิพิธภัณฑ์ เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนเรียนรู้ศึกษานะครับ ดูไหมครับ นี่ครับ หนุบไหมครับเนื้อหนุบนะครับเนื้อนุ่มนะครับ นะครับแล้วนี่ก็มีผงแป้งกระแจจันนะครับ นี่ครับนี่คือนี่คือผงแป้งกระแจจันนะครับคลุกคลุกไว้อยู่อยู่ผิวบนนะครับไม่ใช่แคลไซต์ครับอันนี้คือแคลไซต์ขาวๆพวกนี้ครับ นะครับนี่พระสวยงามครับนี่คือแคลไซต์งอกออกมาครับ งอกพระ งอกออกมาคือผงผงช็อกเหลืองหรือผงวิเศษดาวกระจายของท่านครับพอพอท่านเสื่อมสภาพแล้วท่านก็จะละลายตัวออกนะครับแล้วก็จะเป็นผงเป็นผงผงไอผงแคลไซต์นะครับนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สวยงามครับดูครับ สวยงามจริงๆครับ บอกว่าถ้าคนไม่เคยเห็นนะครับ ก็ไม่เข้าใจนะครับถึงเห็นแล้วจะเข้าใจนะครับ ท่านดูบ่อยๆนะครับจะเข้าใจนะครับนะครับ เพราะภาพเขา ภาพเขาเล่าเรื่องอยู่แล้วครับ ท่านสร้างพระโบราณมาให้เราเห็นเนี่ย ท่านสร้างมาให้ภาพเล่าเรื่องอยู่แล้วครับนะครับ นี่เราผมก็บรรยายตามภาพนะครับบรรยายตามภาพนะครับนะครับบรรยายตามภาพนะครับ เพราะว่าพระเรามันมีที่ไปที่มานะครับแล้วก็เราก็บรรยายตามภาพนะครับนะครับบรรยายตามภาพนะครับอย่างนี้ตามบรรยายบันทึกไว้ก็มีผงผงแป้งไข่แจ่จันพ่อพ่อเราเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เอียเวลาท่านทำแป้งทำผ้าแดงท่านก็ทำผงแป้งแจ่จันเหมือนกันครับท่านก็เอามาคลุกนะครับเป็นภาพเป็นผงวิเศษนะครับอย่างนี้ก็คือตำราเขียนไว้ก็คือเป็นผงวิเศษดาวกระจายของท่านก็คือทำจาก ผงช็อกเหลืองหรือผงวิเศษของท่านนะครับนะครับเห็นไหมครับ นะครับคือเราก็ต้องดูความเสื่อมสภาพเพราะเสื่อมสภาพมาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับไหมครับเห็นไหมครับเป็นเขาก็เสื่อมสภาพนะครับเนี่ยเขาจะติดนิดหน่อยนะครับเป็นหลักธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เราเล่าเรื่องเราพูดตามภาพนะครับแล้วก็พระสมัยยุคต้นเขาบอกว่าแก่ปูนขาวใช้ปูนภูเขามาตำปูนภูเขานะครับมาตำมาตำใช้ปูนขาวปูนภูเขา แล้วก็มีผงกรวดผลทรายก็มีตามตามลักษณะการที่กำบันทึกไว้นะครับนะครับเหมือนกันเด้นะครับนี่เราพูดตาม ตามภาพภาพเขาเล่าเรื่องให้เราเราก็พูดตามภาพไปครับบรรยายตามภาพไปนะครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับ นะครับพิมพ์นี้มาตรงกับเป็นพิมพ์ที่ยุคปลายนะครับถ้าพิมพ์ยุคปลายจะเห็นแข้งเห็นแข้งแล้วก็เห็นปลายเท้านะครับนะครับแต่พอยุคต้นก็จะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับก็แตกต่างกันนะครับแต่เขาสวยครับความสวยความคมสวยนะครับนะครับคือจะสวยนะครับก็คือนี่นะครับคือภาพเล่าเรื่องนะครับก็ถือว่า พระพิมพ์แบบนี้ที่อยู่ยุคปลายนะครับก็เอาพิมพ์ยุคต้นไปเป็นต้นแบบแล้วก็แกะแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ครับเพราะพิมพ์นี้สวยมากครับนี่แหละครับคือก็ภาพ เขาเล่าเรื่องไงครับเราต้องเล่าเรื่องตามภาพนะครับนะครับนี่แหละนี่คือวิธีดูภาพเก่าโบราณนะครับแล้วผงช็อกเหลืองนี่ครับก็ดูดิครับธรรมชาตินี่ครับเน่าอะไรพวกนี้ก็เล่าเรื่องนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่เราแล้วพระที่เขาบอกว่าพระสมัยก่อนพระยุคต้นพระยุคต้นจะมีมีหนามีบางเขาก็พระแต่บางองค์ก็บางเฉียบก็นี่ก็องค์นี้บางมากครับเลยครับบางเฉียบเลยนะครับดูครับ บางมากเลยครับดูครับ เดี๋ยวเราจะขยายนะครับดูครับบางมากครับดูครับนี่คือความบางของพระนะครับบางอยู่ขอบตรงนี้นะครับหรือด้านในนะครับด้านในนะครับ ขอบบางมากครับ พระองค์นี้จัดว่าบางที่สุดนะครับแล้วเบานะครับ นะครับ บางมากครับ จัดว่าเป็นพระที่บางนะครับ สวยงามมากครับ นี่คือด้านหลังครับใช้ปูนขาวปูนภูเขานะครับ เพราะสองสามกระสุนมันถือว่าใช้ปูนปูนขาวปูนภูเขาตำบดนะครับแล้วมีเม็ดหยาบๆนะครับนี่เห็นไหมดำๆนะครับมีเม็ดกรวดเม็ดทรายคือเม็ดข้าวเม่าครับเรียกปูนหินปูนหินข้าวเม่านะครับเรียกหินข้าวเม่าครับดูครับ สวยงามครับดูครับ ผง ผงผง ผงศักดิ์สิทธิ์ ผงศักดิ์สิทธิ์ผงดาวกระจายนะครับผงศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับ บางท่านมีกล้องเล็กๆก็นึกว่าเป็นทองนะครับไม่ใช่นะครับผมก็ยังเคยส่องเป็นทองเลยครับสมัยก่อนครับส่องเห็นเหลืองๆนี่ทองทองทองครับพอเราลงกล้องเรารู้ทันทีไม่ใช่ทองนะครับ ครับแต่ผมลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย ดูนะครับ เนื้อจะหนุบนุ่มครับเนื้อจะนุ่มนุ่มนะครับเพราะเขาเป็นส่วนผสมของปูนภูเขานะครับแล้วก็เป็นข้าวสุกธัญพืชนะครับแล้วก็กล้วยนะครับนำนะครับ ส่วนน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับนะครับสวยครับเห็นไหมครับมีดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับนะครับถ้าเราไม่ขยายไม่เห็นนะครับเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับพอขยายด้วยพัน เอ็กซ์ ไม่เห็นเราต้องสโคปด้วยพันหกร้อย เอ็กซ์ จะเห็นครับ เนี่ยดินสีฟ้าครับดินดินเจ็ดท่าครับดินครับดินศักดิ์สิทธิ์นะครับนะครับพวกนี้เป็นผงดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับที่ท่านเขียนไว้ครับนี่ครับ นี่ครับ คือดินศักดิ์สิทธิ์ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับนี่ครับอันนี้คือเป็นแคลไซต์งอกขึ้นมากับ ชอล์กนะครับผงชอล์กแล้วก็กลายเป็นสีแบบนี้ครับคือเสื่อมสภาพออกเป็นสีอย่างนี้ครับ ดำๆพวกนี้ก็คือเป็นเป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเม็ดกรวดที่ว่าติดกับผงปูนภูเขานะครับ สวยงามครับดูครับนี่แล้วถ้าเราไม่ขยายไม่เห็นนะครับ เนี่ยของศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับนี่ครับ สวยงามครับนะครับถ้าเราไม่ขยายไม่เห็นนะครับ นี่ครับดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าครับสีแดงสีฟ้าสีเขียวนะครับนี่ครับ สีน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ สวยงามองค์นี้จัดนี่องค์นี้ว่าจัดว่าสวยครับ คราบดินศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะครับแล้วก็มีผงผงวิเศษผงเหลืองผงช็อกท่านนะครับ พระเกศสวยด้วยครับองค์นี้ครับ สวยครับดูครับมีการ เหี่ยวหดยุบลงไปนะครับ ครับดูครับสวยครับ นี่คือผงช็อกเหลืองนะครับ นี่เราคัดบางองค์ไม่มีนะครับบางองค์แทบจะหาไม่เจอนะครับแล้วแต่บางองค์นะครับเขาไม่ได้คือคกหนึ่งเนี่ยเขาผสมพระนะครับเขาอาจจะใส่ผสมเข้าไปในเนื้อนะครับบางคกไม่มีนะครับคืออาจจะหมด หมดนะครับคือผมผมไม่เติมนะครับ นะครับคือพระเขาสร้างมานะครับ บางเนื้อก็มีบางเนื้อไม่มีนะครับคือบางองค์ก็ไม่มีครับนะครับ เขาคือตั้งใจทำบางองค์นี้มีเต็มเลยครับมีเยอะนะครับนี่ครับเขาจะมีเหลี่ยมๆแบนๆออกมาครับไม่ใช่ไม่ใช่กระจกไม่ใช่เรซิ่งไม่ใช่พลาสติกนะครับนี่ครับ ครับเพราะเกิดจากธรรมชาตินะครับคือเป็นผงผงแป้งกายสิทธิ์ผงผงวิเศษท่านนะครับ นี่ครับนี่ครับอยู่ข้างในครับ นี่พวกแคลไซต์ครับ สวยงามครับดูครับ ผงวิเศษของท่านครับสวยงาม เยอะเลยครับ เนี่ยผงเนี่ยคราบเน่าครับ คราบเน่า สวยมีแต่สวยครับเราต้องสโคปดูครับเพราะเขาเล็กมากครับเพราะว่าเพราะว่า ความกว้างของเขาคือ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับมันก็ ศูนย์จุดสอง มิล ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนะครับแล้วก็ ถ้าใหญ่สุดก็ หนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิลนะครับ นี่เราใช้สโคปครับถึงได้เห็นครับ นะครับ ถ้าใช้ใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ มองเข้าไปก็จะ คล้ายๆทองครับคือถ้าส่องเข้าไปครับเนี่ยก็จะเหมือนทองนะครับนะครับก็นึกเป็นทองนะครับนะครับเห็นไหมครับไม่นะครับ เขาไม่ใช่ทองครับมันเป็นพวกอ่าผงวิเศษของท่านครับหรือผงช็อกผงวิเศษคือกลายเป็นพระธาตุคือสีเขาออกมาสวยงามสวยมากครับนะครับนะครับสีออกมาสวยมากเลยครับเห็นไหมครับ เรียกพระธาตุครับ เพราะเขาไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซินไม่ใช่ อัญมณีนะครับ สวยงามครับ เขาเสื่อมเสื่อมสภาพ หลุดออกมาเป็นดินนะครับ เป็นดินเป็นแป้งนะครับ อันนี้เล็กมากครับนี่เล็กมากครับโผล่นิดเดียวครับ นี่ดูข้างหลังนะครับ ภาพนี้จัดว่าสวยมากครับเดี๋ยวผมจะเอาพระเดี๋ยวผมจะพาพิมพ์ยุคปลายให้ดูนะครับทรงเหมือนกันเลยครับแต่ยุคปลายแต่เขาเอาเป็นแบบอย่างนะครับเป็นต้นแบบ เขาจะพิมพ์องค์นี้เป็นต้นแบบยุคปลายนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันครับ พอเขาเสื่อมสภาพไหมครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับพอเขาเสื่อมสภาพแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ ถึงบอกว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่อัญมณีนะครับไม่ใช่อัญมณีไม่ใช่พวกแก้วพลาสติกนะครับ เส้นเล็กๆก็มีครับเห็นไหมครับ พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับแรงมากครับพุทธคุณแรง เพราะของท่านเปี่ยมล้นด้วยพุทธคุณครับเพราะว่ายุค สร้างสองสามหก สองสามเก้าศูนย์นี่ครับคือเป็นพระที่มีพุทธคุณแรงเพราะท่านอายุหกสิบปีนะครับ กำลังวังชาของท่านแข็งแรงนะครับ ท่านปลุกเสกอะไรลงไปก็ เต็มเต็มนะครับเต็มเต็มเรียกว่าเต็มเต็มนะครับ พระยุคต้นๆเขาหากันครับเหมือนพระเกจินะครับ พระเกจิเขาจะเล่นยุคต้นกับยุคปลายครับเขาจะเล่นกันอย่างนี้ครับคนโบราณพระที่เขาจะตั้งราคาข้างงวดครับยุคต้นนี่แบบหลวงพ่อคูณนี่ครับครับโอ้เล่นกันแพงมากแล้วยุคต้นนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ยุคปลายนะครับยุคปลายก็ส่วนมากจะไม่ทันนะครับที่เล่นกันครับไม่ค่อยทันกันครับคือท่านท่านท่านแก่แล้วครับเขา บางทีท่านก็ปลูกเสกไม่ค่อยเต็มที่แล้วครับนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นี่ครับสร้างสองสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดสิบแปดนะครับท่านไม่ท่านไม่สบายแล้วครับไปปลูกเสกเสียนำให้ภาพไปปลูกเสกนะครับ นะครับ มักจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยพุทธคุณไม่ค่อยแรงแล้วครับ จะไม่เหมือนพระยุคต้น พระหลวงปู่ทิมต้องสองพันปีสองพันห้าร้อยครับก่อนสองพันห้าร้อยก็สองพัน สองพันห้าร้อยสิบห้าอย่างนี้ครับแต่พุทธคุณแรงนะครับ สายพุทธคุณเขาจะจับรู้ครับนะครับ แต่สายพุทธนิตเขาจะเล่นปีสุดท้ายครับคือก็ไม่เหมือนกันครับนั่นคือการตลาดว่ากันไม่ได้ครับเล่นไม่เหมือนกันความคิดคนไม่เหมือนกันนะครับ คือไปอันนี้ไม่ได้เพราะว่าพระนี้คนเล่นไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ขนาดพระแท้ๆอย่างเงี้ย เป็นขนาดแบบเนี้ยนะครับบางเขากลุ่มไม่เล่นเขาก็ไม่เล่นนะครับเขาไม่เล่นนะเพราะเขารู้จักนะครับ นะครับ แต่ถ้าสายพุทธคุณเขา มีเท่าไหร่เขาคว้าหมดนะครับ สาย สาย ประวัติศาสตร์นะครับ ใช้ประวัติศาสตร์ใช้ตำราเนี่ยเขาคว้าหมดเลยครับ พระนี้ยิ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับต่อไปเนี่ยพิพิธภัณฑ์สร้างเสร็จ เราก็ไม่ต้องพูดถึงครับมีที่อ้างอิงไงครับใครมีแบบนี้ก็เตรียมตัวรวยครับนะครับนะครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ